อุ๊บ ติ๊ก
ติ๊ก
ติ๊ก ติ๊ก อุ๊บ อุ๊บ
โด
โด แล้วข้างล่างนี้ล่ะ
ฟา
เออ แล้วทีนี้ถ้าเกิดติดสองตัวล่ะ สีม่วงชื่ออะไร
ฟา
ฟากับสีแดงชื่ออะไร
โด
โอ้โห สบายง่ายๆนี่ชื่ออะไร
อ่านเก่งเลย ไหนหญิง
เนี่ย สีเหลืองเนี่ย
ฟา
เนี่ย สีแดงล่ะ
ฟา
โอเค แล้วนี่ล่ะ
เด
โอเคนะ คราวนี้ก็ง่ายเลยเนี่ย ดูสิ
ฟาโดโดฟาฟาโดโดโดฟาโด โดโดฟาโด ฟาโดโดฟา ฟาโด โด โด โด
ก็
ฟา
โอเค ไป
ไป
ติ๊ก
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 ติ๊ก ติ๊ก โอเค โกงดีกว่า ไป
ไป
ติ๊ก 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 โอเค มาเปลี่ยนกอง ติ๊ก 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 perfect สุดยอดมากเลย เยี่ยมมากไป
ไป
ฟา ติ๊ก โด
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 ฟา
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 ฟา โด
ติ๊ก
ติ๊ก
โด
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 แช
แชปติ๊ก
ติ๊ก
โด โด
แช
แชป ติ๊ก โอเค นิ้วมีแรงเรียบร้อย ลุ้นสองรอบมาหนู ไป ติ๊ก
ค้างไว้ ติ๊ก
ติ๊ก ติ๊ก
ค้างไว้
ติ๊กโอ้โห
ติ๊ก
perfect หนึ่งรอบแล้ว ไป อีกรอบหนึ่ง
ไป
ไป ติ๊ก
ค้างไว้
ติ๊ก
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 ค้างไว้นะ
ติ๊ก โอ้โห perfect สุดยอด
Wow!
เปลี่ยนเรื่องแล้วนะ อ่ะโน้ตก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวไปหมุนก่อนดูว่าอ่านได้กี่รอบ อ้าวเจีย
เอาไปดูซิ ต้องอ่านกี่รอบ ระหว่างห้องที่5ถึง8อ่ะมาวัดดวง
อ่ะ
หนึ่งรอบเองดวงดีเอา
โด ฟา
เออ
ติ๊กโด
อืม
โด ฟา ฟา โด ติ๊ก
เออ
โด ติ๊ก
อืม
โด ติ๊ก
อืม
โด ฟา ติ๊ก ติ๊ก ติ๊ก
โอ้โห อันนี้จำแม่นพร้อม
ไป
ไป ติ๊ก
ค้างไว้
ติ๊ก ติ๊ก ติ๊ก
ค้างไว้เลย
ติ๊ก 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 นิ่งนิ่ง
เก่งมากเลย